วันนี้เรามา unbox ล้อ เก้าหก เอ็ม กันหน่อยดีกว่า ทันทันทันเฮ้ยเบามากโอ้โห มาบุก เอ จี ออโต้ไทย
เออไม่เจอกันนานเรากับเดิมนะ
อ่าอืม
เมียเยอะด้วยนะครับ
อ่ะ เห็นล้อครั้งแรกนี่สั่งไปแล้วกี่วง
ห้าชุดครับ
ห้าชุดมาเป็นไงตัวนี้เป็นไงบ้างครับ เก้าหก เอ็ม เว็บแรกมากับยาง ดี วัน เอส พี
ดีมากเลยครับ
ต้องบอกดังๆหรือบอกเบาๆดี
ดีครับ ตัวนี้มันไม่ล้นครับใส่ปุ๊บหลบนายครับหลบจ่าหลบนายไม่ต้องโดนห้าร้อยไม่ต้องโดนหนึ่งพันอ่า
อ่า
Lenso ตัวนี้จบเลยเอ
อ่า
อ
สวัสดีครับแฟนเพจ Lenso วิวครับวันนี้นิวอยู่กันที่ร้านของดีแห่งเมืองนครศรีธรรมราชครับวันนี้ไม่รอช้าเรามา unbox ล้อ เก้าหก เอ็ม กันหน่อยดีกว่า ทันทันทัน เฮ้ยเบามากโอ้โห ลักษณะของ เก้าหก เอ็ม นะครับก้านจะเป็นซี่ๆทีๆแบบนี้นะครับแล้วก็มี Lenso เก้าหก เอ็ม อยู่ตรงนี้ที่สำคัญก็มีแท็กป้ายนะครับเปิดมาอย่างแรกต้องเห็นนะครับว่า Lenso แท้จะมีแท็กป้ายเป็น Lenso แบบนี้นะครับสติกเกอร์หน้าก้านครับเป็นตัว V ครับเป็นสติกเกอร์สีแดงครับตัวนี้ก็จะมีทั้งขอบ สิบแปด แปดครึ่ง เก้าครึ่งและ สิบครึ่งครับต้องบอกกันว่าตัวนี้เป็นล้อที่รองรับบิ๊กเบรกนะครับได้ใหญ่สุดถึง สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปใส่อีซูซุให้ดูกันหน่อยดีกว่าว่าออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับไป เป็นไงก็ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยครับหล่อปะนิวอะหล่อเปล่า <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รถอะหล่อไหมไปเจอกับเจ้าของสำนักกันเลยดีกว่าไปสวัสดีครับเก่งกันยางครับ
ครับ
มาบุก เอ จี ออโต้ไทย
เออไม่เจอกันนานเรากับเดิมนะ
อ่าอืม
เมียเยอะด้วยนะครับ
อ่ะ วันนี้นิวมีล้อตัวใหม่มาให้พี่เก่งได้ดูกันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เปิดบินไปเลยเห็นล้อครั้งแรกนี่สั่งไปแล้วกี่วง
ครับ ห้าชุดครับ
ห้าชุดมาเป็นไงตัวนี้เป็นไงบ้างครับ เก้าหก เอ็ม เว็บแรกมากับยาง ดี วัน เอส พี
ดีมากเลยครับ
ต้องบอกดังๆหรือบอกเบาๆดี
ดีครับ ตัวนี้มันไม่ล้นครับใส่ปุ๊บหลบนายครับหลบจ่าหลบนายไม่ต้องโดนห้าร้อยไม่ต้องโดนหนึ่งพันอ่า
อ่า
Lenso ตัวนี้จบเลยเอ
อ่าคันนี้พี่เก่งกันยางจัดทรงยังไงบ้างครับ
อ โหลดหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วครับ
ยาง ดี วัน เอส พี เป็นสเปคอะไรครับ
สเปคสองสี่ห้าครับสองสี่ห้าสี่ล้อนะครับล้อแปดนิ้วครึ่งนะครับเราจะได้การใช้ยางที่ว่ายืดอายุการใช้งานมากขึ้นถ้ายางสเปคเดียวกันมันจะสลับได้ครับเหมือนซ้ายไปขวาหน้าไปหลังได้นั้นครับมันจะยืดกันการใช้งานจบด้วยประหยัดด้วย
อืม ว้าว อ่าประหยัดด้วย
ดีด้วยดีทุกอย่าง
อ่าโอเคคันนี้มีฝาคาร์บอนโหทรงโช้คเป็นโช้คอะไรครับ
ครับ โช้ค Profender ครับ
โช้ค Profender
กล่องโหลดนะครับสามนิ้วแล้วก็รีดแหนบหนึ่งนิ้วแล้วก็แก้เพลายันในตัวด้วยจบเรื่องปัญหาเรื่องมีเสียงแน่นอนการันตีล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าสำหรับใครที่สนใจอยากจัดทรงแบบนี้กับล้อ เก้าหก เอ็ม ยาง ดี วัน เอส พี ติดต่อได้ที่ไหนครับ
เก่งการยางครับหรือว่า เอ จี ออโต้ไทยครับได้สองสาขาครับ
อ่า ได้สองสาขา
ได้สองร้านเลยครับ
อ่าคือถ้าเข้าไปดูห้องล้อแม็กนี่คือ
ครับ
Lenso เต็มสต็อก
ของแท้ครับ
ของแท้ครับอ่าวันนี้นี่ก็ขอบคุณพี่เก่งมากครับขอบคุณคร
ครับครับคัรับ
บ ไปเดี๋ยวเอา อาร์ สามสิบห้า ไปซิ่งแล้ว
นิวนิว
ครับ
แล้วการรับประกันยังไงอ่ะ
ก็ล้อ Lenso นะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานสีสองปีในส่วนของยางรับประกันบาดบวมแตกต่ำทุกกรณีหนึ่งร้อยแปดสิบวันเคลมฟรี
ได้เดี๋ยวเจอกันร้านข้าว
โอเคได้พี่ไปกินข้าวแล้ว
โอเค